สินค้ามาถึงบ้านแล้วนะครับ วันนี้สั่งอะไรมาบ้างเดี๋ยวเรามาดูกัน กล่องแรกก็ แพ็คมาโอเคนะครับ หนักนิดนึง ซีลมาดีนะครับ มีกันกระแทกให้ด้วย มาดูอันแรกก่อนเป็นอะไร ก็แกะแบบ เก็บกันกระแทกไปใช้ต่อนะครับ โอเค อันนี้เป็นแชมพูนะครับ ของน้องหมา แล้วก็ อันนี้เป็นอีกตัวหนึ่ง อันนี้ก็เป็นแชมพูเหมือนกันนะครับ ยี่ห้อเดียวกัน แต่ว่าคนละรุ่นนะครับ หมดไปแล้วกล่องแรก เดี๋ยวมากล่องที่กล่องต่อไปกล่องที่สอง อันนี้ อันนี้น่าจะเกิดจากขนส่งเนาะ บุบนิดนึง ข้างในแพ็คซีลมาอีกทีหนึ่งนะ ก็ เรียบร้อยระดับหนึ่งนะครับ เรามาดูข้างในผมใส่ถุงดำมาเลย ขออนุญาตใช้คัตเตอร์ อ่ะ อันนี้เป็นโฟมล้างมือ refill รอบนี้สั่งไปเท่าไหร่ หรือไม่รู้มีโปรเท่าไหร่เอ่ย สาม สี่ ห้าถุงนะครับ กลิ่นหอมเลย เป็น Rose and Cherry นะครับ โอเคนะ ลองใช้ดูนะครับ ผมใช้แล้วผมว่าผมชอบอ่ะ ผมก็เลยซื้อมาเติม ถุงที่บ้าน กระป๋องที่บ้าน ไปกล่องต่อไปครับ อันนี้หนักเหมือนกัน Lion Shop Lion Shop อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย ร้านก็ซีลมาดีนะครับ อ่า ข้างในก็มี ใส่กันกระแทกมาชั้นหนึ่งนะครับ โอเค อัน นี่เป็นอะไรเอ่ย อ่ะ คิเรอิคิเรอินะครับ มันนี้เป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นเลย แต่ท่านใช้อยู่ครับ แอนตี้แบคทีเรียนะครับ ล้างมือโดยเฉพาะ ก็สี่แพ็คครับ หอมเหมือนกัน ให้ความรู้สึกคนละแบบกับอีกยี่ห้อหนึ่ง ลองใช้ดูได้นะครับ แล้วก็ไป ใส่ไป ไว้ก่อน เรามาดูกล่องสุดท้าย Curon Corporation สาวๆได้ยินชื่อนี้ก็น่าจะพอรู้ว่ามันคืออะไรนะ Curon แบรนด์นี้ก็อยู่ใน ห้างเยอะแยะนะ อ่า ตัวนี้เป็น Sparkle นะครับ ยาสีฟัน ยาสีฟันนะครับ อยู่หลายแพ็คหลายอันเลย อันนี้ผมซื้อมาใช้เอง แล้วก็มี ตัวน้ำยาบ้วนปากด้วย น่าจะหลายกลิ่น หลายกลิ่นนะครับ ของนับดูแล้ว หนึ่ง สอง สาม ยาสีฟันสาม สี่ อย่างหลอดมีห้า หก เจ็ด แปด แปด นะครับ แล้วก็น้ำยาบ้วนสอง แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นอะไรเนี่ย อ่ะ ไม่รู้เดี๋ยวค่อยไปดู ก็ครบตามที่สั่งนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าแบรนด์นี้จะไม่ได้ห่อบับเบิ้ลมานะ ก็เปิดมาก็เจอเลย ก็ ถ้ามันบุบง่ายก็ระวังหน่อยครับ โอเค วันนี้ก็ได้ของครบแล้ว พรุ่งนี้มาดูใหม่ว่ามีอะไรมาส่งอีก